จะมีความคลั่งแล้วทำร้ายคนมากขึ้น แต่ว่าจะเป็นการทำร้ายด้วยวิธีพิสดารและโหดเหี้ยมกว่าเดิม ปีนี้ทั้งปีวงการสีส้มเกี่ยวข้องกับพระผู้ใหญ่ที่เราตกใจด้วย ไม่ทราบว่าดาราคนไหนที่นับถืออะไรที่ไม่ใช่ศาสนาปกติจะถูกเอาคืน รอบนี้คิดว่าถ้าได้คนนี้น่าจะรักษาการทำไมใช้คำว่ารักษาการเนาะ ขอย้อนนิดนึงท่านโยมพูดคำว่าฝุ่นฝุ่นมาแล้วจ้ะฝุ่นมากระเจิดกระเจิงมาแล้วไฟไหม้ก็มาแล้วภูเขาไฟระเบิดภูเขาไฟระเบิดต่างประเทศมาแล้วแต่ประเทศไทยของเราเนี่ยถามว่าปะทุไหมเราอ่ะไม่โดนปะทุแต่รอบข้างประเทศรอบข้างเนี่ยมันจะเที่ยวไม่ได้มันจะปะทุถามว่าคำว่าสึนามิเนี่ยประเทศไทยจะเจอไหมท่านใช้คำว่ารอบข้างเจอประเทศไทยคือหางแล้วก็สิ่งที่จะต้องระวังคือประเทศที่น่าเที่ยวเราไม่ได้ไม่อยากพูดเพราะว่าเดี๋ยวคนไม่กล้าไปเที่ยวไปอ่ะไปได้แต่คือแอปพลิเคชันที่มันเกี่ยวกับ Earthquake อะไรพวกนี้ค่ะคือต้องโหลดตลอดเวลา ว่ามันเริ่มมีการสั่นตรงไหนคือถ้ามันใกล้กับประเทศที่เราจะไปก็อย่าไปแค่นั้นเองเนาะอันนี้คือเรื่องที่จะเตือนเพราะว่าปีนี้เรื่องของแผ่นดินไหวทั่วโลกเยอะ แล้วก็ไฟที่คนจุดอย่างต่างประเทศเนี่ยค่ะก็จะมาแบบรุนแรงไม่ลาบไม่7วัน8วัน10วันดับไม่ได้ เมืองไทยจะมีเรื่องของคนที่ใส่เครื่องแบบเป็นผู้ชายจะมีความคลั่ง แล้วทำร้ายคนมากขึ้นเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยแต่ว่าจะเป็นการทำร้ายด้วยวิธีพิสดาร และโหดเหี้ยมกว่าเดิมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่แบบว่าปุ้งเดียวปุ้ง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  อาจจะมีทั้งทุบ ทั้งฉีก ทั้งผ่า อะไรอย่างเงี้ยคือ มันรู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไปอะค่ะค่อนข้างเยอะอันนี้ที่ท่านบอกในประเทศไทยแล้วก็จะมีเรื่องของการเบ่งอำนาจแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นจะเห็นข่าวพวกนี้เยอะมากปีนี้ทั้งปีวงการสีส้ม ทั้งปีจริงๆแล้วจะหนักมากๆโดยเฉพาะเดือนพอผ่าน
พฤษภา
พฤศจิกาใช่ค่ะจะหนักมากๆแล้วก็มีการที่เกี่ยวข้องกับพระผู้ใหญ่ ที่เราตกใจด้วยไม่แน่ใจว่าถูกใส่ร้ายหรืออะไรก็ตามแต่ว่ายังไง พระต้องระวังบันเทิงปีนี้คนเสียชีวิตเยอะค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตจากอายุไขหมดอายุไขเป็นโรคเรื้อรังเสียชีวิตเยอะยังมีอีกยังไม่หมดยังเหลืออีกหลายคนแล้วก็เรื่องของการถูกใส่ร้ายอะไรทั้งหลายแหล่สำหรับ ไม่ทราบว่าดาราคนไหนที่นับถืออะไรที่ไม่ใช่ศาสนาปกติอย่างเช่นลัทธิบางลัทธิที่แลกด้วยชื่อเสียงสมมติเนาะแล้วแต่คนเชื่อแล้วกันค่ะพวกนั้นจะถูกเอาคืนเพราะปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งศาสนาและเป็นปีแห่งเจ้ากรรมนายเวรเอาคืนปีแห่งเทพเอาคืนเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ใช่เทพไม่ใช่พระพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาที่ถูกตั้งแบบเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเช่นอิสลามอะไรพวกนี้คือปกติปลอดภัยแต่พวกที่นับถืออะไรที่ผิดปกติจะถูกเอาคืนคือขึ้นปุ๊บแล้วถูกเหมือนนกกำลังบินนะคะแล้วตบปุ๊บแล้วก็ร่วงเลยแล้วส่วนใหญ่จะเสียเพราะนารีเสียเพราะผู้หญิง ปีนี้เรื่องล้อรถยนต์มีปัญหาเยอะทั้งไทยและต่างประเทศล้อรถยนต์และล้อเครื่องบินอะไรที่เป็นล้อที่ต้องสูบยางแล้วมีความหนา หนาคืบหนึ่งเนี้ยค่ะพวกเนี้ยมีเรื่องของการระเบิดแล้วทำให้คนตายเยอะ แล้วก็มีทั้งเกือบตาย แล้วปีนี้เป็นปีของเทคโนโลยีข่าวดีแหละเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ ได้รับอะไรใหม่ๆแล้วเป็นอะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่เกิดใหม่แบบ ตื่นเต้นตกใจว่าทำไมมนุษย์ถึงทำได้แต่จะบอกว่าไอ้อันเนี้ยมันไม่ได้สร้างจากมนุษย์มันสร้างจากความสามารถของคนที่มันไม่ได้อยู่ในโลกของเราเพราะฉะนั้นเตรียมเลยค่ะมนุษย์ต่างดาวเจอยานเจออะไรเนี่ยที่เขาพูดกันว่าแบบมโนบ้าบอคอแตกเนี่ยจ้ะปีนี้จะมาเยอะมากเพราะปีนี้มันเหมือนปีของการทำสนธิสัญญาระหว่างการเริ่มต้นนวัตกรรมใหม่แล้วก็ของใช้กับการที่พยายามหาวัสดุอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีมาแทนที่ความเป็นมนุษย์มันจะเริ่มเห็นเยอะขึ้นใช่ตรงนี้ก็มนุษย์ต้องระวังต้องทำคุณภาพตัวเองให้ดี รอบนี้คิดว่าถ้าได้คนนี้น่าจะรักษาการทำไมใช้คำว่ารักษาการเนาะอยู่ดีๆมีคำว่ารักษาการขึ้นมาใช้คำว่าประมาณ 5-6 เดือนก็นานเหมือนกันแต่บอกว่าเค้กชิ้นนี้แบ่งกันลงตัว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ